สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในวันนี้นะครับพวกเราสภานักเรียนโรงเรียนธีรกานท์บ้านโฮ่งจะขอพาทุกท่านนะครับ มาย้อนรอยตำนานพระรอดคู่เมืองลำพูนกันครับ เพชรน้ำเอกของนครหริภุญชัยครับ แต่ก่อนอื่นเราขึ้นไปไหว้พระประธานกันก่อนครับ ไปกันเลย
ไปกันเลย ในวิหารวัดมหาวันนะครับผมก็จะมีพระรอดหลวงหรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งว่า พระพุทธสิกขีปฏิมากรนะครับ ซึ่งจะมีอายุราวๆประมาณ 1,400 ปีนะครับ สร้างด้วยศิลาดำอ่อนนะครับ หน้าตักกว้างประมาณ 17 นิ้ว และสูงประมาณ 34 นิ้วนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยประดิษฐานไว้หน้าพระประธานในวัดมหาวันนะครับ
มีการสันนิษฐานเอาไว้นะครับว่าพระนางจามเทวีเนี่ยได้นำมาด้วยจากเมืองละโวครับ
ก็ประมาณนี้ครับผม
ก็ถ้าเกิดเราจะพูดถึงประวัติของพระรอดนะครับ เราจะต้องไปย้อนรอยกันไปถึงขั้นในที่ว่าการสร้างอาณาจักรหริภุญชัยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวโจอี้จะเป็นคนอธิบายเกี่ยวกับการสร้างอาณาจักรหริภุญชัยให้กับทุกท่านได้
อืม ครับผม
รับฟังกันครับ
ไปกันเลย จากตำนานจามเทวีวงศ์นะครับ ได้กล่าวไว้ว่าฤาษีวาสุเทพเนี่ยได้ก่อตั้งเมืองนครหริภุญชัยขึ้นมานะครับผมแล้วก็ได้เชิญเจ้าหญิงเมืองละโวที่ชื่อว่าเจ้าแม่จามเทวีเนี่ยขึ้นมาปกครองนั่นเองครับ แล้วก็ครั้งที่เจ้าแม่จามเทวีเนี่ยเสด็จขึ้นมาปกครองก็ได้นำพระแล้วก็ช่างฝีมือจำนวนกว่าหมื่นคนเนี่ยขึ้นมาด้วยครับผม
แล้วก็การที่นำมาเยอะนะครับเนาะด้วยความที่เจ้าแม่จามเทวีเนี่ยพระองค์ก็เป็นคนที่มีความเลื่อมใสศรัทธานะครับ ในพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว จึงทำให้มาทำนุบำรุงศาสนาในนครหริภุญชัยนะครับ จนทำให้เรียกได้ว่าอาณาจักรหริภุญชัยในสมัยนั้นเนี่ยรุ่งเรืองทั้งทางศาสตร์และศิลป์แล้วก็ทาง
อืม
ศาสนาอีกด้วยครับผม ก็สำหรับตำนานการสร้างพระรอดนะครับ ตามบันทึกเนี่ยเขาได้มีการบอกเอาไว้นะครับว่า พระรอดเนี่ยถูกสร้างหลังจากการสร้างอาณาจักรหริภุญชัยครับ โดยฤาษีสุกทันตะฤาษีแล้วก็วาสุเทพฤาษีนะครับ
อืม
ท่านทั้งสองได้ประชุมฤาษี108 รูปนะครับ ในการที่จะ
โอ้
ทำพระรอดโดยอาศัยดิน เขาบอกว่าเป็นดินบริสุทธิ์ 5 แล้วก็ตัวยา 1,000 ชนิด เกสรดอกไม้ 1,000 ชนิด แล้วก็ว่าน 1,000 ชนิดครับ มาบดแล้วก็รวมกัน เอาลงพิมพ์ แล้วก็เอาไปเผาครับ โดยปรากฏว่าผลที่ออกมาด้วยวัตถุดิบที่หลากหลาย แล้วก็การเผาที่อาจจะแตกต่างกันนะครับ จึงทำให้ได้สีของ
ตัวพระรอด
ตัวพระรอด
ที่มันไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ รู้สึกว่าจะมีสีเขียวสีเขียวอ่อน
อืม
สีขาวปนเหลือง สีดำ สีแดง แล้วก็จะมีสีดอกพิกุลด้วยครับ
อืม อืมครับผม
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยสามารถมาดูได้ที่พิพิธภัณฑ์พระรอดวัดมหาวันครับ
ซึ่งเราก็กำลังอยู่ในพิพิธภัณฑ์
ใช่ครับ
ครับผม
เยอะมาก
เยอะมากเลย